สวัสดีจ้า เจอกันตอนเย็น กี่โมงแล้วนี่ ห้าโมงครึ่ง เกือบหกโมงแล้วแหละ เกือบจะหกโมงเย็นแล้ว แต่ยังไม่มืดนะ แพทกำลังจะเดินไป พอดีไวน์หมดจะเดินไปซื้อไวน์ นี่อยู่หน้าบ้านนี่กำลังเดินไปซุปเปอร์ ซุปเปอร์ก็อยู่ใกล้ๆบ้านไม่ไกลหรอก เดินไป ตรงเนี้ยไฟแดงหนึ่งก็ถึง เดี๋ยวจะพา เดี๋ยวจะพาเดินกันไปตอนเย็นรถเยอะหน่อยก็เลยขี้เกียจถอยรถออก ไม่อยากจะถอยรถออกก็เลยเดินดีกว่า คนปั่นจักรยาน คนเขาก็เลิกงานกลับบ้าน ก็ทาง รถพลุกพล่านหน่อย มันเย็นแล้วไง จะหกโมงแล้ว นั่นแหละ ตรงไฟแดงข้างหน้านู้นน่ะ แยกไฟแดงอะนะ เดี๋ยวเราข้ามไฟแดงไปก็ถึงซุปเปอร์แล้ว เดินนิดเดียว แต่ขากลับสิมันจะหนักเพราะมันเป็นขวดไวน์ <laughs> เดินไปซื้อไวน์ ซื้อที่เซฟเวย์ บ้านหลังนี้สวยๆนะดูดิ ให้ดูบ้านสองชั้น สวย บ้านแถวนี้หลังสวยๆอย่างนั้นเลยเนาะ เดินไปเรื่อยๆ พากันเดินไป เคเว่นอยู่บ้าน เคเว่นนั่งทำการบ้านอยู่บ้าน แล้วบอกเคเว่นปิดประตูอยู่บ้าน เดี๋ยวแม่เดินไปซื้อไวน์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา สามีก็ไปตีแบด เออ ดอกไม้สีม่วงนี่สวยดี สามีไปออกกำลังกาย ขากลับนี่แหละมันจะหนักที่ไม่อยากเดินก็ว่าขากลับต้องถือของ ไปซุปเปอร์นะ ซื้อของอย่างเดียวไม่เป็น เดี๋ยวต้องซื้อแค่ไวน์สองขวดก็พออย่างถือขากลับถือหนักเดินไม่ไหว เห็นไหมไฟแดงข้างหน้าน่ะ เดี๋ยวข้ามไฟแดงไปก็ถึงซุปเปอร์พอดี ดูบรรยากาศรอบๆ อากาศเย็นจะหกโมงแล้ว ทุ่มหนึ่งโน่นถึงมืด ทุ่มหนึ่งเกือบทุ่มทุ่มครึ่งนู่นมั้งถึงจะมืดตะวันตกดินประมาณทุ่มครึ่ง เออ ดอกไม้สวย สวยจังเลยดอกไม้ สวย อ่า เดินไป วันนี้วันอะไร วันนี้วันพุธ พรุ่งนี้วันพฤหัส วันศุกร์ก็ต้องไปทำงานแล้ว ยังไม่หายตื่นเต้นอีกนะงานเนี่ย เมื่อไหร่จะหายตื่นเต้นก็ไม่รู้เวลาไปทำงาน ชอบตื่นเต้น <laughs> กลัวทำไม่ทัน กลัวไม่ทันลูกค้า กลัว อุ๊ย หลายอย่าง ทำงานน่ะ ลูกค้าเยอะก็ดีใจ ลูกค้าน้อยก็ นะ ชอบลูกค้าเยอะๆ สนุกดีเวลาทำ บ้านหลังนี้ไม่หญ้าขึ้นนะ ต้องตัดหญ้าบ้าง เดินข้ามถนน เดี๋ยวจะต้องข้ามถนนตรงไฟแดงนี้ แล้วข้ามไปฝั่งนู้น แล้วก็เดิน นู่นน่ะมออยู่ตรงนู้นแหละ กลุ่มนู้นน่ะเป็นมอ มีร้านขายยา มีซุปเปอร์ มีร้านขายอาหารจีนอะไรเยอะแยะ ก็ดีเหมือนกันนะ บ้านอยู่ใกล้ซุปเปอร์ แหมถ้าจะดีมากกว่านี้ ถ้าบ้านอยู่ใกล้ซุปเปอร์เอเชีย อันนี้บ้านอยู่ใกล้ซุปเปอร์ฝรั่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะนานๆมา มาเซฟเวย์ก็มาซื้อแต่ไวน์ ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนอกจากไวน์ ผักเผือกอะไรที่ร้านนี่ก็แพง ซื้อไม่ไหวหรอก รถจะชนไหม ดูรถด้วยนะ เราก็จะกด เวลาข้ามถนนเราก็ต้องกดเห็นไหม Push button for เดินเนี่ย เรากด แล้วก็เราก็ข้าม ดูแต่ข้ามดูรถด้วยนะ กดแล้วก็ต้องดูด้วยรถ รถเยอะสักหน่อย เนี่ยเราไปได้แล้วสัญญาณ ได้ยินเสียงสัญญาณบอกให้เราไป เราต้องดูรถด้วยนะ เขาก็จะมีรถเลี้ยว เห็นไหม มีรถเลี้ยว มันจะชนเอา รถเลี้ยวมันไม่ค่อยดูคนข้ามเท่าไหร่หรอกนะ มีปุ่มสัญญาณกดเราก็ต้องดูรถด้วย ไม่ใช่ได้สัญญาณกดก็พรวดพรวดพรวดไป บางทีรถมันก็ไม่ได้ดูเราเหมือนกันนะ จะบอกให้ เออ มีรถมาไหม ไม่มีรถมาเราก็ไปได้ นี่ก็มีสัญญาณ ข้ามได้ เราก็ข้ามไป แต่มีสัญญา มีสัญญาณไฟก็ต้องตรวจให้ดูดีๆ อีกรอบหนึ่ง ทุกอย่างก็ต้อง double check โน่นเห็นไหม มออยู่ลิบๆโน่น เออ เดินเท่าไหร่ห้านาทีละ เดินประมาณห้านาทีก็เนี่ยถึง เดินไป โอ้ อากาศหนาว ตอนกลางวันน่ะร้อน กลางคืนหนาว พอตกเนี่ย ไม่มีแดด พอตะวัน พอแดด ไม่มีแดดแล้วก็หนาว มีแดดก็ร้อน อากาศที่เนี่ยนะ ยิ่งดึกๆยิ่งหนาว มีสามฤดู ร้อน หนาว กับหนาวมาก <laughs> มีหนาวมาก หนาวน้อยด้วย เดินไปที่นี่ก็เป็นธนาคาร เป็นแบงก์ เดินต้องดูรถ เช็คดูรถ อากาศดีสบาย นู่นแบงก์ มีแบงก์ Bank of America ใช่ไหม Bank of America นี่ Chase Bank of America แล้วก็มี Wells Fargo แบงก์สามแบงก์อยู่หน้าบ้าน เดินนี่ไม่พอเหนื่อยหรอก นานออกกำลังกายทีหนึ่งลดอดแต่อาหาร เคยออกกำลังกายแล้ววิ่งแล้วมันน้ำหนักมันไม่ลงอ่ะ เออ อดอาหารน้ำหนักลงดีกว่าออกกำลังกายอีกอ่ะ เออ คนเขาก็ปั่นจักรยานนะ ก็มีลู่จักรยานต่างหาก เอ๊ะ มียูลู่จักรยานต่างหาก แต่ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ รถบางคันมันก็ อะนะ ไม่ค่อยได้ดูอะไรเลย ขับรถ ทุกอย่างก็ต้อง double check ทุกอย่างอะ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ดีกว่า แล้วเราค่อยไปข้ามตรงนู้นน่าจะปลอดภัยก่อน รถมันพลุกพล่านตอนเย็นน่ะ นี่เขาก็เป็นแบงค์ เราก็จะข้ามถนนนะ มันเห็นคนแล้วมันไม่ค่อยจะจอดนะรถอะ รถบางคันมันก็ บางคนขับก็มีมารยาท บางคนขับก็ไม่มีมารยาท ต้องคอยดู ยิ่งเย็นๆเนี่ยพลุกพล่าน คนพลุกพล่านเนี่ยนะ ต้องดูให้ดีๆ มา ต้องดูรถก่อนข้ามถนน เสร็จแล้วก็เดินมาถึงซุปเปอร์แล้วใช้เวลาเจ็ดนาที เซฟเวย์ มาถึงเซฟเวย์ เราก็จะไปดูไวน์กัน ไม่รู้ข้างในมีเพลงหรือเปล่า เซฟเวย์น่าชอบเปิดเพลงเสียงดัง ถ้าเปิดเพลงเสียงดังแพทก็จะตัดวิดีโอเลย แต่จะเดินจนไปถึงหน้าซุปเปอร์นู่นแหละ ถ้าเข้าไปในซุปเปอร์จะไปดูไวน์กัน เออ เดินก็ไม่เหนื่อยมาก เดินสบายสบาย นู่นเขาก็มีมอลล์เห็นไหม มีเนี่ย มอลล์ใหญ่เหมือนกันแหละ มีปั๊มน้ำมัน มีร้านอาหารแถบๆนั้นก็จะเป็นพวกร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด อาหารจีน ร้านขายยา ขายพิซซ่า แบงก์ ตัดผม ทำเล็บ รีดผ้าอะไรมีหมด น่ะ มอลล์นู้นน่ะ น่ะ นะ ฝั่งนู้นก็เป็นมอลล์เหมือนกัน มีสองฝั่งส่วนใหญ่ อ่า ช้อปปิ้งมอลล์ที่นี่จะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง ไป เดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในกัน เราก็เข้าไปข้างในกัน ถ้าเปิดเพลงแพทขออนุญาตตัดทิ้งไปเลยนะ ถ้าไม่เปิดเราก็ถ่ายต่อ โอเค แล้วก็เข้ามาแล้ว เข้ามาก็เจอดอกไม้สวยๆ จะไม่ถ่ายรอบๆให้นะ จะถ่ายแค่ ซื้อเบียร์อย่างเดียว ซื้อไวน์อย่างเดียว จะถ่ายแค่ซื้อไวน์ เดินไวสักนิดนึง คนเยอะ นี่เราก็จะไปดูไวน์ ตั้งใจจะมาดูไวน์ ก็ถ่ายเฉพาะไวน์อย่างเดียว แผนกเหล้าทั้งหลาย เรามีเหล้าในคอลเลกชันมีอะไรมั่ง นี่ไง Red ที่บ้านก็มีแล้ว โอ้ย Black นี่ขวดใหญ่ Black ก็มีแล้วนี่ เห็นที่เมืองไทยก็มีขายนะ Jack Daniel ขวดใหญ่ยี่สิบเก้า ขวดเล็กสิบเก้า นี่แพทชอบกินยี่ห้อนี้อร่อย ยี่ห้อนี้อร่อย เปิดเพลงนิดๆ แต่ไม่รู้จะเข้าถึง เข้าในนี้เปล่า ใส่เพลงกบได้ไม่เป็นไรหรอกนะ ใส่เพลงกบเล็กๆ ไม่ได้เปิดดังมาก เหล้า ไม่รู้เหล้ายี่ห้อไหนกินดี แพทตั้งใจจะมาซื้อไวน์ เนี่ยวอดก้ายี่ห้อนี้ก็มีแล้ว มีขวดใหญ่ นี่ ถ่ายให้ดู จะเอายี่ห้อไหนก็มีหมด ไม่รู้จะ ถ่ายยี่ห้อไหนให้ดู ราคาเขาก็มีติดบอก มีตั้งแต่ราคาถูกมีราคาแพงอ่ะ เอาราคาไหนอ่ะ ตั้งแต่เจ็ดแปดเหรียญจนถึงยี่สิบห้าสิบหกสิบเหรียญ เนี่ยเหล้า ฝั่งนี้ก็เป็นไวน์ ไวน์ก็มีตั้งแต่ถูกยันแพง ไวน์ เอายี่ห้อไหนอ่ะ มีครบ เออแต่หาเบน เบนสามแปดเก้าเหรอ หรือเบนอะไรที่ไวน์ ที่คนไทยชอบกินวะ ที่คนบ้านเราชอบกิน ก็ไม่เห็นมีขายนะ แพทกินยี่ห้อนี้ นี่ แพทกินนี่ แพทจะมาซื้อนี่สองขวด หกเหรียญหก ขวดละประมาณเจ็ดเหรียญอะ เจ็ดเหรียญหน่อยๆ บวก tax บวกภาษีแล้ว อันนี้ยังไม่บวกภาษีนะ ราคาหกเหรียญหกสิบห้าเซนต์เนี่ยยังไม่บวกภาษี บวกภาษีแล้วประมาณประมาณเจ็ดเหรียญหน่อยๆ เจ็ดเหรียญนิดๆ สองขวดก็สิบห้าเหรียญคิดไปเถอะ เจ็ดสองสิบสี่ก็สองขวดละประมาณสิบห้าเหรียญ สองขวดสิบห้าเหรียญคิดง่ายๆ ชอบกินไซส์ family เห็นไหม ขวดใหญ่ มันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ แพทกินไซส์ family เลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไร พวกแชมเปญก็มี แชมเปญนี่กินแล้วเมาดีดี เมาหนักกว่าไวน์อีก ดีกรีนะ เท่ากันไหม ไม่ได้ดูดีกรี เคยซื้อสาเกยี่ห้อนี้ไปกินอะ กินไม่เป็น ทุกวันนี้ยังตั้งอยู่ที่บ้านเลยขวดสีชมพูอะ กินเหมือนเหล้าขาวไงไม่รู้ กินไม่เป็น นอกนั้นมันก็ไม่มีอะไรละ ถ่ายให้ดู เราจะเอาโซดาไปสักขวดหนึ่งก็ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวแพทซื้อนี่แล้วก็ ซื้อ ซื้อไวน์เสร็จแล้วก็จะซื้อพริกน้ำส้ม ต้องไปดูพริกน้ำส้ม โอเคไปแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวแพทซื้อไวน์แล้วไม่มีมือ ไม่มีมือจะถือกล้อง เดี๋ยวถือไวน์แล้วก็จะไปซื้อพริกน้ำส้มเสร็จแล้วก็จะเดินกลับบ้าน นี่ให้ดูบรรยากาศไวน์ มีขวดเล็กขวดใหญ่ราคาไวน์ที่นี่ราคาถูก ราคาไม่แพงมาก เหล้าไวน์ที่นี่ไม่แพงนะ ยิ่งเบียร์ เบียร์ก็ไม่แพงนะ โอเคไปแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย